ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาทำความรู้จักกับรถที่ชื่อไม่คุ้นหู ฟังดูแล้วมันแปลกๆนะมารู้จักกับรถที่ชื่อไม่คุ้นหู
ใช่ เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกแล้วครับที่ดาเซียรถสัญชาติโรมาเนียเนี่ยจะยังไม่เป็นที่คุ้นหูของชาวไทยเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่ารับรองว่าหลังจากที่ท่านนั่งดูรหัสลับ
ค่ะ ค่ะ
DNA ในช่วงนี้แล้วเนี่ยชื่อนี้จะกลายเป็นชื่อที่น่าสนใจและก็คุ้นหูอย่างแน่นอนครับ
ช่วงรหัสลับ DNA
ดาเซีย เป็นรถยนต์สัญชาติโรมาเนีย ที่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในด้านการพัฒนาจากเรโนฝรั่งเศส เพราะนอกจากดาเซียจะมีฐานการผลิตอยู่ในประเทศตัวเองแล้ว ดาเซียก็ยังมีการผลิตในอีกหลายประเทศทั่วโลก เช่น รัสเซีย แอฟริกาใต้ อินเดีย บราซิล โคลัมเบีย และตลาดใหญ่อย่างเยอรมนีเป็นต้น โดย Dacia Logan เป็นรถยนต์แบบครอบครัวขนาดเล็กที่มีหลายตัวถังให้เลือกใช้ มีทั้งแบบ 4 ประตูซีดาน 5 ประตูสเตชันแวกอน 5 ประตูตู้ทึบ และแบบพิกอัพ ซึ่งผลิตออกมาหลายแบบแล้วก็หลายชื่อ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆที่จะนำไปทำการตลาด ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปนี้ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ Dacia Logan รุ่นแรก ที่ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2004 ส่วน Dacia Logan รุ่นที่ 2 หรือรุ่นที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ เขาอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอย่างขมักเขม้นของพันธมิตรคู่เดิม นั่นก็คือเรโนและดาเซีย และก็อย่างที่เห็นในภาพครับ Dacia Logan ใหม่อยู่ในช่วงของการทดสอบ พร้อมกับการอำพรางตัวเป็นอย่างดี เพราะทีมงานเขาปิดบังรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงไว้อย่างรัดกุมทีเดียว แต่ถึงจะปิดดีแค่ไหน ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของเราไปได้ และหลังจากที่เราแอบเห็นรูปร่างหน้าตาของ Dacia Logan รุ่นที่ 2 นี้ ทำให้เราได้ทราบว่า Dacia Logan ใหม่นั้น ใกล้เคียงกับความเป็น production car เต็มทีแล้ว นอกจากนี้ เรายังได้ข้อมูลมาอีกว่า Dacia Logan ใหม่ จะใช้แพลตฟอร์มของ Renault Fluence Compact Sedan ที่มีการผลิตในตุรกี อาร์เจนตินา เกาหลีใต้ และอินเดีย ซึ่งนั่นหมายความว่าโลแกนรุ่นใหม่นี้จะมีพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขึ้น มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่าเดิมด้วย ส่วนรูปร่างหน้าตา ขอโยงจากโลแกนรุ่นแรกที่ได้ทีมออกแบบชาวสกอตแลนด์ ผู้บินตรงมายังโรมาเนียเพื่อเรียนรู้และซึมซาบรสนิยม รวมถึงความต้องการพื้นฐานของคนโรมาเนีย ก่อนที่จะนำมาปรับใช้ในการออกแบบ แต่ผลที่ออกมากลับไม่ค่อยสวยงามอย่างที่หวังไว้ ด้วยเหตุนี้โลแกนรุ่นที่ 2 พร้อมทีมออกแบบ จึงปรับปรุงและได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบโดยรวมให้น่าสนใจ และน่าดึงดูดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับกระจังหน้าให้เป็นแบบสปอร์ต ปรับชุดไฟหน้าและหลังให้ทันสมัยขึ้นเป็นต้น และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากเห็นตัวจริงของโลแกนใหม่หลังจากปรับปรุง และพัฒนาสภาพร่างแล้ว เห็นว่าที่งานมหกรรมยานยนต์ปารีสในเดือนกันยายนปีนี้เราจะได้เห็น Dacia Logan รุ่นที่ 2 ในแบบ concept car อย่างแน่นอน ส่วนตัวจริงคาดว่าเราจะได้เห็นกันในเดือนมีนาคม 2013 ที่งานมหกรรมยานยนต์เจนีวาครับ
แหม confirm จะเสร็จสรรพเลยนะคะ ว่าจะออกมาเมื่อไหร่จำหน่ายเดือนไหนอะไรยังไงโอ้โหข้อมูลแน่นมาก
แน่นอนครับ ผมต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่หาข้อมูลอย่างดีมาให้ท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็จะขอแบบโฆษณาตัวเองต่อไปนิดนึงนะครับ ว่าในงานมหกรรมยานยนต์ปารีสที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้
ค่ะ อืม
นะครับ รายการเราก็จะไปทำข่าวด้วย แล้วเราก็จะไปเก็บรถดีรถเด็ดรถสวยมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับผม
บินลัดฟ้าไปเลยนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็พอจบงานมหกรรมยานยนต์ที่ปารีสใช่ไหมคะ สิ้นปีก็มีอีกหนึ่งงานค่ะ แต่ว่างานนี้เราไม่ต้องบินไปไกลถึงเมืองนอกนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาจัดกันที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ กับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 29 นะคะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมค่ะ งานนี้ก็เช่นกันค่ะ เราจะเก็บภาพนะคะ แล้วก็บรรยากาศรวมทั้งรถเด่นรถดีกิจกรรมในงานทั้งหมดนะคะ มาฝากคุณผู้ชมเช่นกันค่ะ
ครับผมโอเค เราชงเข้างานตัวเองเสร็จแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเรามาเข้าช่วง X-Ray กันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของระบบ Electronic Stability Program นะครับหรือที่บ้านเราเรียกกันว่าระบบรักษาเสถียรภาพนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้เราจะมานำเสนอข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมาแจ้งให้ทราบว่าระบบนี้มันสมควรหรือไม่ที่จะนำมาติดตั้งรถยนต์อย่างไรครับผม
ว่าแล้วไปชมกันเลยค่ะในช่วง X-Ray ค่ะ ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย
ใหม่ Chevrolet Sonic So You.
ESP หรือ Electronic Stability Program คือระบบช่วยรักษาเสถียรภาพของรถ ซึ่งแตกต่างจากระบบอื่น ๆ ที่มักมีชื่อที่สื่อว่าเป็นอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นฮาร์ดแวร์ แต่ ESP มีความหมายเป็นเพียงโปรแกรมหรือระบบเท่านั้น เพราะนอกจากเซ็นเซอร์จะวัดความหน่วงหรือความเร่ง และวัดความเร็วที่คนขับหมุนพวงมาลัย ระบบนี้จะใช้ของที่ในรถมีอยู่แล้ว นั่นก็คืออุปกรณ์ของระบบป้องกันล้อล็อก หรือ ABS ESP จะทำงานเฉพาะตอนที่รถเลี้ยวและเสียหลักเท่านั้น ถ้าหากรถแล่นทางตรง ESP จะไม่ทำงาน และถ้าเลี้ยวธรรมดา ESP ก็จะไม่ทำงานด้วยเช่นกัน ESP จะทำงานก็ต่อเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นจนรถเสียการทรงตัว เซ็นเซอร์ที่ถูกติดตั้งในตำแหน่งต่างๆ จะส่งข้อมูลให้คอมพิวเตอร์ประมวลผล ว่ารถเข้าข่ายเสียการทรงตัวในระดับอันตรายหรือไม่ ถ้าใช่ ระบบจะช่วยแก้ไขให้อย่างรวดเร็ว หากเป็นการเสียการทรงตัวในโค้งแบบหน้าไถล หรืออาการ understeering ESP จะสั่งให้เบรกของล้อหลังในโค้ง ทำงานเสริมเป็นพิเศษล้อเดียว หากเกิดอาการท้ายปัด เลี้ยวเข้าในโค้งเกินกว่าที่ผู้ขับต้องการ หรืออาการ Oversteering ESP จะให้ล้อหน้านอกโค้งถูกเบรกเป็นพิเศษ และขณะเบรกก็จะผ่อนคันเร่งไฟฟ้าด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นการเสียการทรงตัวแบบใด ความเร็วของรถต้องไม่เกินกว่าที่แรงเสียดทานจะรับได้ เพราะถ้าหากเข้าโค้งเร็วเกิน limit ไปมาก ถึง ESP จะพยายามทำงานอย่างไรก็หมดความหมาย เพราะรถก็จะไถลออกนอกโค้งไปทั้งคันอยู่ดี อย่างไรก็ตาม ในการวิจัยและทดสอบอย่างเป็นทางการ มีสถิติที่เชื่อถือได้ ยืนยันประโยชน์ของ ESP อย่างชัดเจน โดยสมาคมผู้รับประกันภัยในเยอรมนีได้วิเคราะห์อุบัติเหตุและพบว่า 60% ของอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่มีผู้เสียชีวิต เกิดจากการเสียการทรงตัวจนควบคุมไม่ได้ของตัวรถ และในจำนวนนี้ 2 ใน 3 หรือ20%ของรถที่เกิดอุบัติเหตุจากการเสียการทรงตัวและมีผู้เสียชีวิต สามารถหลีกเลี่ยงได้หากรถนั้นติดตั้งโปรแกรม ESP ส่วนมหาวิทยาลัยในรัฐไอโอวาประเทศสหรัฐอเมริกา ทดสอบกับแท่นจำลองการขับควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ โดยให้อาสาสมัครแก้ไขและบังคับรถในสถานการณ์วิกฤต เช่นหลบสิ่งกีดขวางกระทันหัน หรือเข้าโค้งแบบรัศมีเล็กลงเรื่อยๆ และถูกลมปะทะด้านข้างอย่างแรงที่ความเร็วสูง ปรากฏผลว่าถ้ามี ESP จะมีผู้ขับรอดพ้นจากอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น34%ซึ่งระบบนี้เหมาะที่สุดแล้วครับสำหรับนักขับบ้านเรา ที่ชื่นชอบความเร็วความแรง แต่มีทักษะการขับน้อย รวมทั้งประมาท แถมถนนบ้านเรายังลื่นและมีโค้งอันตรายอยู่ทั่วไป ผู้ขายจึงควรนำรถที่ติดตั้งระบบนี้มาจัดจำหน่ายให้มากขึ้น เพราะมันสามารถช่วยชีวิตผู้ใช้รถได้จริงครับ